สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มกกอกนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ โอ้อะไรเนาะนี่
มาที่เดี๋ยวลบก่อน
เดี๋ยวเรามาถามนะคะเมื่อวานนี้เรา พ่อ เอาปลาแดงมาให้หนูวะ
โอ้ยอยากจะมาเอาเลย
<laughs> หนูเพิ่งมาพี่น้องไปสร้างปลาแดกปลาน้ำโขงเท่าไรพ่อนี่
40 บาท
สร้างปลาแดกถือใจตำฮุงแล้ว
ติดใจส้มตำสั่งปลาร้า
สั่งปลาร้า สั่งปลาร้า
ถุงโกโก้ที่ไหนได้ถุงปลาร้า
โอ้ยสั่งตามเสียวเมื่อน้ำจีบอนี่ปลาแดก แขวนไว้ข้างนอกบ่เนาะ
ถ้ารถปิกอัพค่อยเอาไว้ข้างหลังได้นะแต่รถคันนี้โอ้โห
ใช่ไหม เอาข่อยสิเอาแขวนใส่อันกระจกมองหลังเด้อ
หัวมากเลยนะ
คาเฟ่รู้มันตินน่ะเนี่ย
วันนี้
วันนี้คือเมื่อวานสั่งส้มตำกินข่อยถือใจปลาแดกแล้วข่อยเลยสั่งให้ล่าซื้อมาอหย่างวะอหย่างวะ อหย่างวะ ขอบคุณค่ะ
สามชาหน่อย
สาวสาวไปทางไหนเรา
วันนี้คุณลุงช่างตั้ม กินพิซซ่ามาหรือเปล่า
ฮะวันนี้น่ะยังไม่ได้พลังปลาแดกเลย
ยังไม่
ซื้อมาแล้วดิกิโลหนึ่งปลาแดก40 บาท อยู่ที่นู่นหาปลาร้าอร่อยไม่ค่อยได้ แกเอาไปใส่แกงหน่อไม้
ครับผม
สามสามยังมองลงจากรถบ่
สงสัยกินพิซซ่าอยู่ กินพิซซ่าเดี๋ยวจะมา
บุกเลยบุกเลย
บุกเลยเหรอ
บุกเลยบุกเลย
บุกเลยบุกเลย
เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาร้านะคะไปแขวนไว้ก่อนข้างนอกนะโอ้ย
เราบุกเลยนะทุกท่าน
เอาใครเปิดครับพี่นาทีเปิดนะ พี่นาทีเปิดแล้ว
มาขอถะสามสาวฮอตรถเลยน้อง กำลังเตรียมอุปกรณ์ลงจากรถ ไอ้ คอยเอาขึ้นรถได้บ่ เอาขึ้นรถได้บ่ ให้แขวนใส่ได้ไว้เอาใส่รถก็ได้เนาะจังหอมเนาะ วันนี้พี่นาที
ครับ
หมูเราออกชุดที่4แล้วนะ
เอา
หมูออกลูกได้ชุดที่4แล้ว
ชุดที่4แล้วมีออเดอร์มายัง
ได้7 ตัวนะเมื่อวานนี้
โอ้โหออเดอร์มาแล้วครับ ออเดอร์หมูหันมาแล้ว7 ตัว ขอสามชาหน่อย
เอาใหม่ตัวเองยังไม่ได้เลย เอาไหม
ขอสามชาหน่อยได้
อะไร
โอเคนะฮะ
FC ครับไป
พอใจแล้วได้ท่าสามชาไปเลย <laughs> นะคะ
ครบแล้วจะหนีแล้ว
เดินทางมา
พี่น้อง
ใส่ประตูไปเลย
เอา
70 กิโลมาเอาปลาร้านี่นะโอ
ไม่กินแต่ส้มตำร้านพ่อเขาเมื่อวานนี้ติดใจในปลาร้า
้ อ๋อ
สั่งแกให้ซื้อมาให้
ก็เลยสั่งปลาร้าโอ้
จะเอาไปกินที่กกอก <laughs> พี่ไม่ให้เอาขึ้นรถ <laughs> ก็จะเอาแบบนี้แหละแขวนไป
โอ้ห้อยไปแบบนี้เลย
ค่ะ
โอ้แล้วมันจะไม่หล่นเหรอ
หล่นก็มันคงไม่หล่นหรอกมั้งเนี่ยดูมัดเต็มที่เลยมัดอย่างดี
เอาแล้วอย่างนี้ผ่านหน้าตำรวจตำรวจจะไม่เรียกเหรอเนี่ย
ไม่เรียกหรอก มันก็ไม่ได้เลยไอ้นี่ไง มันก็ถูกไอ้นี่อยู่
คงจะตลกน่าดูเลยนะรถวิ่งวิ่งไปเอาเฮ้ยรถคันนี้มันทำไม
ใช่
ถ้าเขาจะเรียกเขาคงจะเรียกว่าคุณลืมถุงอะไรไว้ข้างนอกหรือเปล่า
เอาปลาร้าวะ มันลืมหรือเปล่าวะ
<laughs> ประมาณนี้นะ
เขาก็จะคิดว่าเราลืมนะ
ใช่ ค่ะ
อย่าบอกนะว่าเขาขี่รถไล่ตามนะติ
ซื้อ
เขา
ไล่ตามอย่า
ปลาร้า
ตำร
บอกอ่ะ
วจวิ่งรถตาม
ชอบปลาร้านะ
ก็ตกใจรีบวิ่ง
แต่ว่าด้วยกลิ่นของปลาร้านะทำให้ไม่สามารถเอาเข้าไปข้างในได้
เคาะ รถกระจกลงมาเขาบอกว่าคุณลืมอะไรไว้ข้างนอกหรือเปล่า
ก็เลยเอามาแขวนไว้แบบนี้นะ ก็เป็นอะไรที่ ตลกนะ
อร่อยมากติดใจจะกลับมานะคะสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะคะ
บรรยากาศหลายๆอย่างนะ
ได้ท่าสามชาหรือยังวันนี้น่ะ
จะมาขอสามชา
เขามาขอแล้วได้แล้วนุ่น
ได้แล้วบอก
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว เขาได้สามชาแล้วไปหมดแล้ว
เอาออกมาออกมามาขอ
บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็พี่พอลลี่นะครับผม
พี่พอลลี่กับช่างตั้มมาแล้ว
บอกก็จ่ายเองบอก
โอ้บ่าวนกมา2 วันติดเลยนี่บ่าวนกของเรานะ <coughs> โอ้มาแล้ว อู้ เที่ยงแล้วเนาะ
ได้แล้ว
ปลาร้าสั่งกับร้านส้มตำ
อ๋อ สู้มาปลาร้าที่นี่
<laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่า
เอ๊ะ มันยังไงนี่
นัดแล้วทำไมไม่มาเอา
เออใช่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 
อากาศก็ไม่ร้อนนะต่อ
นี่ยังคือตนโยนมาเยอะนะพี่น้อง
ครับขอสามชาหน่อย
เอ๊ะบอส มันจะผิดไหม
เขาไม่ใช่เหรอ
มันไม่ผิดเราขอเฉยๆเราไม่ได้เป็นคนให้
เดี๋ยวช่างตั้มออกมาเดี๋ยวให้ช่างตั้มขอสามชาติลุงขอสามชาหน่อย
บอสมีความคิดยังไงบ้าง
ว่า
ที่ตอนนี้ไฟฟ้ามาถึงที่จำปาดงแล้ว
ก็ดีครับมันจะได้มี Wi-Fi แล้วก็มีไฟใช้กันนะครับจะได้ไม่ต้องวิ่งชาร์จรถกันนะครับเนาะเพราะมันก็ดีครับมีไฟเข้ามาแต่ว่าการขอไฟต้องใช้เวลาภาย45 วันมันจะช้าอยู่แล้วแต่ถ้าไฟมาก็โอเคครับนะมันจะได้มี Wi-Fi บ้านก็ได้มีพัดลมกันนะครับจะได้ไม่ร้อนกัน นะครับก็
ทำงานก็สะดวกขึ้น
ถ้ามีไฟฟ้าแล้วนะครับผมเชื่อว่าบ้านจะย้ายเข้ามาเยอะ เพราะว่าทุกคนยังไม่ย้ายเข้าเพราะรอไฟ ตอนนี้มีไฟแล้วก็มีบ้านต่อไปก็มี Wi-Fi แล้วนะครับเรื่องของ Wi-Fi ก็จะไวขึ้น
ดีใจมากไหม
ดีใจครับ
เราก็ไม่ต้องวิ่งไปร้านกาแฟแล้ว
ไม่ต้องไปร้านกาแฟแล้ว
ใช้ไฟที่ไหน
ร้านกาแฟ
วิ่งวันหนึ่งวิ่งประมาณกี่รอบ
10 รอบครับ
10 รอบคือสั่งน้ำกินทุกรอบ
ต่อไปเราจะมี Wi-Fi เราจะไม่วิ่งแล้ว นะครับกกอกไอ้จำปาดงก็มีไฟก็ดีครับมีไฟก็ดี
ใช่ครับ
นะครับผมก็ว่าทำไมคนไม่ดูเราคนขับไปดูไฟที่นู่นหมด
ยอดที่นู่น
ที่ลงคลิปไป10 คลิปอ่ะกาแฟกี่แก้วนะ10 แก้ว
กาแฟ10 แก้ว
เมาไหมทีนี้
เมาเลย กินชาเขียววันเบาหวานขึ้น เราไปโลดของเขาต้องซื้อของเขาจริงป่ะไม่ซื้อมันก็ละเกียด
ใช่ใช่
เที่ยวละแก้วเที่ยวละแก้ววัน10 เที่ยวก็10 แก้ว
แล้วน้ำมันที่เติมไปนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าไม้บ่อยนะพี่บอก
แล้วบอสใช้เติมน้ำมันวันหนึ่ง
นะ
ที่วิ่งเที่ยวโหลด
มันไม่ไรเบิกเมียเอามัน
นี่ค่ะก็
ลุงยังไม่มาอีกเหรอลุงไม่มาอีกเหรอ
ยังเลยค่ะ
เที่ยงครึ่งกันนะ
ยังไม่มาเนาะปกติก็ลงมาแล้วเนาะ
แล้ววงไว้เหรอวะ
เอา นี่ก็เป็นความรู้สึกของพี่นาทีเนาะ
สวัสดีครับพี่นาที
ครับสวัสดีครับพี่ต่อสวัสดีครับ
เอาเป็นร้อนอีกแล้วเดี๋ยว
เอาอีกแล้วโอ้ยพี่ต่อ
เป็นยังไงกันแน่เนี่ย
ดวงเราจะไม่ทายกันด้วยดิ
ไหนก็เจอแม่พีแล้ว
ดวงพี่น้องผมจะไม่ทายกันด้วยดิ
เลย
มันร้อนจริงๆนะมันร้อนจริงนะ มันร้อนเพราะว่ามันใช้บลูทูธไง
ต่อมาไหน
ที่ตรงนั้น
จะกลับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ